ใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดมามากกว่า 10 ปี ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอยู่ห้องที่เป็นเพดานสูงน่าจะดีปลอดโปร่ง พอใช้ชีวิตอยู่จริงๆก็รู้สึกว่ามันก็โปร่งจริงๆ ชื่อนายวีรศักดิ์สินทรัพย์ไพบูลย์ชื่อเล่นชื่อบอยนะครับ ปัจจุบันทำงานในตำแหน่งผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนของกลุ่มบริษัทบุญรอดซัพพลายเชนครับส่วนตัวใช้ชีวิตในเมืองเป็นหลักแทบไม่ได้ออกไปต่างจังหวัดเลย เหตุผลหลักๆที่ตัดสินใจเลือกซื้อที่นี่ก็คือเรื่อง location ตรงนี้ใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้เซ็นทรัลพระราม 9 ก็ปุ๊บปั๊บเราอยากจะไปกินอยากจะไปซื้อของค่อนข้างสะดวก กับอีกส่วนหนึ่งก็คือจุดขึ้นลงทางด่วน ก็ทั้งจุดขาขึ้นมันสามารถขึ้นวนได้หลายจุด หรือขาลงเองก็ตามมันมีจุดลงทางด่วน 2 จุดใกล้ๆ ที่มันสามารถเลี่ยงรถติดได้ หรือ worst case จริงๆ หลายๆ ทีอะรถมันติดมากๆ ผมก็สามารถตัดสินใจเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าใต้ดินได้นะครับอีกเหตุผลหนึ่งที่เลือกซื้อที่นี่ก็เป็นในส่วนของ auto parking ปกติเวลาเราอยู่คอนโดเดิมมันก็ต้องวนหาที่จอด บางทีก็กังวลว่ากลับมาจะมีที่จอดไหมไอ้ส่วนที่ auto parking อ่ะกลับมาถึงปุ๊บก็เข้าช่องจอดเราก็ออกจากรถได้เลย ก็คิดว่าสะดวกดีเลย จริงๆต้องบอกว่าชีวิตส่วนตัวใช้ชีวิตอยู่ในคอนโดมามากกว่า 10 ปี ก็อยู่ห้องที่เป็นชั้นเดียวมาตลอด ก็เคยรู้สึกว่าห้องมันอึดอัดถึงแม้ห้องจะกว้าง แต่ตัวเองเป็นคนค่อนข้างสูง ก็เลยมีความคิดว่าถ้าอยู่ห้องที่เป็นเพดานสูงน่าจะดีปลอดโปร่ง พอใช้ชีวิตอยู่จริงๆก็รู้สึกว่ามันก็โปร่งจริงๆ ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่บ้าน อย่างช่วงก่อนหน้านี้ที่โควิดระบาดหนักๆก็ที่ออฟฟิศก็ work from home กันทั้งหมด การอยู่ใน location นี้ช่วยได้เยอะมาก คือ 1 สะดวกในแง่ของการหาของกินสั่ง Grab อะไรก็ร้านอาหารที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงค่อนข้างเยอะ เราปุ๊บปั๊บเราเบรกปุ๊บอยากจะสั่งอาหารก็มาได้เร็ว อีกส่วนหนึ่งพอเป็นห้อง 2 ชั้น ด้านบนเราก็ทำเป็นห้องทำงานเป็น workstation ของเราก็ช่วยให้การทำงานสะดวกสบายขึ้นเยอะครับ